สวัสดีครับป๋าเบี้ยวครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าตอนเนี้ยนกเขากมสิบเอ็ดมาแรงมาก เป็นค่ายมวยที่โอ้โหแบบมาแรงจริง ๆ
ครับมัน
เป็นไงบ้าง
มันก็คืออย่างว่าแหละครับเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่เจ้านายด้วยฮะอย่างที่พี่อ่าบุญชัยเพชรฤทธิ์หรือพี่นกเขากมสิบเอ็ดพี่ชัยพยับหอมจินและก็เฮียยงอ่าประธานสมาคมมวยจีนรุ่นใหม่สามแรงเขาช่วยกันนะมีอัดฉีดมีอะไรให้เด็กฮะตอนนี้เด็กขยันมาก
โอ้ย
ตั้งใจ
จะไม่ขยันได้ไงฮะ
ตั้งใจมาก
ดากี้สี่แสนห้าแปงห้าแสนหกแสนเจ็ดแสน
ครับ ครับ ก็
โอ้ตายต่อยเอาตายเลยอย่างนี้
ก็ขยันทุกคนครับขยันทุกคนตอนนี้เด็กเนี่ยไม่ไปไหนเพราะว่าทางบริษัทเกียรติเพชรเขามวยมันใช้เยอะอะไรเนี่ยต่อยมาเสร็จพึกพับสามวันถ่ายยาท้อมต่อถ่ายยาท้อมต่ออย่างเงี้ยฮะ
อืม อ
ร่างกายเด็กก็เริ่มืเข้าที่เข้าอะไรแล้วลูกพี่เขาก็มีแต่ให้นะฮะมีแต่ความดีแล้วก็ทุกอย่างเด็กขยันมากครับตอนนี้
ม อืมอืม มีใครบ้างไหมมีใครบ้าง
ซ้อมเต็มที่ แล้วมันก็มีพวกเทรนเนอร์ด้วยเทรนเนอร์ด้วยเทรนเนอร์สามคนไม่ว่าจะเป็นเชียงรายน้อยกรณรงค์ศักดิ์ปานศักดิ์ชูวัฒนะแล้วก็คนหนึ่งที่อยู่โคราชสามคนเนี่ยเขาทำดีมากเทรนเนอร์ยอมรับว่าเทรนเนอร์ทำดีมาก
อืม แล้วแป๋งเจอใครพี่แป๋ง
แป๋งเจอวันที่สิบเอ็ดเนี่ยต่อยกับอ่ายอดวิทยาใช่ไหมครับ
เอาขึ้นแล้วเหรอ
อ่าขึ้นแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสามครับ
อืม เป็นไงพี่
ก็ก็ซ้อมก็เริ่มซ้อมมาได้ประมาณสักสี่ห้าวันแล้วล่ะ
เจอยอดวิทยามองยังไงบ้าง
ก็ก็ต่อยได้หมดอ่ะผมต่อยหมดอ่ะตอนนี้มันเป้าหมายนะเอาไว้พุ่งชนนะผมนะฮะ
<laughs> เออ เออ ไม่กลัวอยู่แล้ว
คือมันมวยรุ่นรุ่นเราจะไปเลือกไม่ได้หรอกแล้วแต่ว่าโปรโมเตอร์เขาจัดว่าเหมาะสม
ครับ
เหมาะสมหนึ่งรูปร่างสองน้ำหนักอะไรไหมเหมาะสมผมแล้วแต่ท่านประธานชุมเกียรติเพชรฮะ
เออได้หมด
ผมมาก็ต่อยหมดละ
เออแล้วมีใครนอกจากแป๋งมีใครอีก
ครับ ก็นอกจากแป๋งก็ม
อ่าเพชร เพชรน้องีเนย
เพชรน้องเนยก็ต่อย
ข้ามศึก
ข้ามศึกไปต่อยวันพุธนี้แล้วก็มีหวาหวา
เจอใครนะ อาวะ
แล้วก็มีโรเบิร์ตอ่าโรเบิร์ตต่อยวันเสาร์ครับโรเบิร์ตซ้อมโอ้ซ้อมเป็นเดือนแล้วครับ
อ๋อโรเบิร์ต มาซ้อมกับพี่ด้วยเหรอ ซ้อมมงคลการช่าง
โรเบิร์ตแล้วก็มีเจ้าอ่าโซล่า
โซล่า
เจ้าเสาพร้อมโรเบิร์ตแล้วก็ตอนนี้ก็
โซล่าเนี่ยมันชื่อเดิมอะไร
ชื่อเดิมวาเลนไทน์สิทธิ์สัน
อ๋อ วาเลนไทน์
ครับอันนี้จะเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นอะไรอีกอะ
เป็นเอาชื่อลูกพี่ลูกเขาอีกแล้วชื่อชื่อชื่อแบงค์ชื่อแบงค์เขาชื่อแบงค์เขาขอเขาขอชื่อแบงค์คนเดียว
<laughs> เหรอ มี มีแป๋งแล้วมีแบงค์
มีแบงค์
อ๋อ คำเดียวสั้นๆเลย
ต่อไปชื่อมีมีแบงค์มีแบงค์ต่อไปมีพันนะแบงค์พันไง
ไม่มี ไม่มีเบี้ยวอ่ะ เบี้ยว
ไม่มีครับแล้วต่อไปมียงนะอ่าตอนนี้เจ้าเพชรก็เริ่มกลับมาทำร่างกายแล้วเจ้าเพชรหลังจากที่ไปแข่งมูซูได้เหรียญทองมาแล้วก็มาต่อยวันนั้นคือทำหนักบ่อยกันนะแล้วมาต่อยแพ้เพชรไพลินเขาก็ละพักร่างกายประมาณสองเดือน
<laughs> อืม อืม
ตอนนี้เขาเข้ามาฟิตซ้อมทำร่างกายแล้ว
คิดว่าเพชรเป็นไง ยังต่อยได้อีกนานไหม
เพชรโอ้ต่อยได้อีกหลายปีฮะเพราะว่าเด็กคนนี้เขาคือเขา
อายุเท่าไหร่ละ
อายุตอนนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
เหมือนก็ต่อยมานานเนาะ
ก็ต่อยมานานนะเพชรตั้งแต่ต่อยกับฤทธิวดาต่อยกับเจ้าแสงมณีพวกนี้มาหมดแล้วเพชรอ่ะ
อืมเป็นรุ่น
อ่าตอนนี้เขารุ่นใหญ่
ใช้ใช้ใช้สีเสื้ออะไรครับเพชร
เพชรนะครับนกเขากมสิบเอ็ดครับโอ้
อ้าวแล้วไหนลูกพ่อลงต้ม
ว่าจะว่าว่าจะลูกพ่อลงต้มนั่นเนี่ยยังยังไม่ท่านสมชายอนุญาตยังไงต้องต้องไปหาท่านสมชายก่อนว่าอนุญาตยังลูกพ่อลงต้ม
อนุญาตอ๋อ ก็อยู่ได้อนุญาตอยู่แล้ว
ครับต้องต้องดูก่อนลูกพี่ว่าบางทีบางครั้งไปใส่แล้วเขาเสียหายไหมอะไรเราต้องต้องแต่ว่าความดีของท่านสมชายนี่สุดยอดมากครับ
อ๋อ ครับผม
ดีมากเลี้ยงดูปูเสือทุกอย่างเลี้ยงจนแบบว่าผมกิน กับแป๊ะมินบุรีนี่ดวลกันตลอด
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ